คิมโกอึน อยากให้เธอใช้ความสามารถของตัวเอง ถ้าหากได้รู้จักงานนี้แล้วก็บอกต่อการทำงานด้วยความรับผิดชอบ คุณคิมโกอึน ไม่ได้เจอกันนานเลย เครียดกับการปิดยอดขายรายเดือนใช่ไหม ได้ยินว่ากำลังหางานเสริมรายได้ เพราะไม่รู้ว่าจะทำงานได้ถึงเมื่อไหร่ ถ้าหากคุณคิมโกอึนจะหางานเสริมรายได้ จะต้องทำอะไรเป็นอันดับแรก อาจจะต้องรู้ว่างานใหม่จะได้รายได้เท่าไหร่ และต้องใช้เวลาเท่าไหร่ สามารถมองไกลกับงานนี้ได้หรือไม่ ก็น่าจะสืบหาเกี่ยวกับงานอย่างละเอียดใช่ไหม แต่ว่าอะโทมี่จะไม่มีอุปสรรคต่อการเริ่มงาน สามารถที่จะเริ่มธุรกิจได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หลายๆคนเริ่มงานนี้ทั้งที่ยังไม่ได้ลองสินค้า ยังไม่รู้ว่าจะได้รายได้เท่าไหร่ และไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร แต่ฉันเป็นคนที่มีความต้องการชัยชนะสูง ถ้าหากเธออยากจะเริ่มทำงานเสริมรายได้ ฉันจะบอกถึงวิธีการทำธุรกิจอะโทมี่ให้ ฟังดีๆนะ ฉันจะพูดตรงๆนะ ที่เธออยากจะรู้จริงๆ ก็น่าจะเป็นรายได้ ว่าถ้าทำอะโทมี่จะได้เงินอย่างไร อะโทมี่เป็นธุรกิจ หมายถึงว่างานนี้ไม่ใช่งานพาร์ทไทม์ ที่นายจ้างสั่งอะไร ก็ทำงานที่สั่งไปเรื่อย ไม่ได้เข้าอยู่ในองค์กรหรือกลุ่มไหนๆ แต่เราจะต้องบริหารงานเป็นงานของตนเอง ถ้าเราเป็นผู้บริหารงานของเราเอง การใช้เวลากับงานของเราก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม ตอนนี้ทำงานบริษัทอยู่ งานที่ทำอยู่ ทำงานด้วยเวลาแลกเปลี่ยนกับค่าแรงงาน แต่ว่าอะโทมี่จะมีรายได้จาก ส่วนแบ่งจากยอดขายต้องจำไว้นะ รายได้ของทั้งสองแบบนี้ต่างกันมาก คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับค่าแรงงาน อย่างเช่นถ้าเราทำงานหนึ่งชั่วโมง ก็จะมีค่าแรงของหนึ่งชั่วโมงให้ แต่รายได้ของอะโทมี่นั้น ถ้าตอนนี้เราทำงานสิบชั่วโมงเพื่ออะโทมี่ ถึงจะทำงานนานแค่ไหน ก็จะไม่ได้รับค่าแรงของเวลาที่ทำงานสิบชั่วโมง ถ้าเราสร้างลูกค้า loyalty เรียบร้อยแล้ว ถึงจะทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงก็จะได้ รายได้เท่าเทียมกับทำงานสิบชั่วโมง ถ้าหากจะทำอะโทมี่เป็นงานเสริมรายได้ ทำงานหลักของตัวเองในเวลาทำงาน และต้องวางแผนว่าจะใช้เวลาทำงานอะโทมี่ได้มากเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาที่วางแผนไว้ ทำงานอะโทมี่เท่านั้น เวลาเราทำงานบริษัท ถ้าอยากจะนอนเราก็นอน ถ้าเราอยากนอนตื่นสายก็นอนตื่นสาย ถ้าป่วยแล้วไม่ไปทำงานไม่ได้อยู่แล้ว อะโทมี่ก็เช่นเดียวกัน เหมือนกับทำงานบริษัทต้องมีตารางเวลาในการทำงาน แต่ไม่ได้ทำงานตามตารางเวลาตลอดชีวิต เหมือนกับพนักงานบริษัทหรือพาร์ทไทม์ สร้าง royalty ขึ้นเรียบร้อย ทำงานเหมือนกับการบริหารบริษัทของเราเอง ต้องลงทุนจนถึงเวลานั้น ถ้าอยากประสบความสำเร็จจากการทำงานเสริมอะโทมี่ อันดับแรกต้องกำหนดว่า เราสามารถใช้เวลาได้มากเท่าไหร่ อันดับสอง จะทำเป็นงานเสริมจนถึงเมื่อไหร่ เราจะต้องกำหนดช่วงเวลาที่จะมาทำเป็นงานหลัก ฉันคิดว่าถ้าหากเราเริ่มต้นก็จะสำเร็จได้ และถ้ากำหนดสองอย่างนี้แล้ว ก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องทำคือการใช้สินค้านั่นเอง อะโทมี่ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยาก เพียงแค่หาลูกค้าที่เหมือนกับเรา และมอบสินค้าให้เท่านั้นเอง แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เราจะต้องมอบสินค้าที่เราเคยใช้และพอใจกับการใช้งาน อะโทมี่มีจุดเด่นก็คือไม่มีใครตามอะโทมี่มาได้ ไม่มีใครตามมาเป็นคู่แข่งได้ มีความซื่อสัตย์และไม่หลอกขายสินค้า ทุกคนจะมีมโนธรรม เราต้องพอใจกับสินค้าก่อน ถึงจะส่งต่อสินค้าให้ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยความจริงใจ โกหกใจของตนเอง แล้วโฆษณาสินค้าที่ไม่ดีให้ไม่ได้หรอก แล้วเดี๋ยวนี้ ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกดูสินค้ากันอย่างพิถีพิถัน ดังนั้นจะต้องลองใช้ก่อน ที่จะเสนอให้คนใช้ รู้ใช่ไหมว่าโทมี่มีสินค้าเพื่อสุขภาพและสินค้าใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า สี่ร้อย ชนิด ไม่เคยรู้มาก่อนเลย สินค้าที่เราพบเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราใช้กันอยู่ อะโทมี่ก็มีเหมือนกัน และราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ก็เลยอยากจะรู้จักบริษัท และรู้สึกเป็นธุรกิจที่น่าทำ คนที่เริ่มทำคนอื่นๆ ก็อาจจะเริ่มแตกต่างกัน แต่เกือบทุกๆคน ฉันคิดว่าน่าจะเลือกทำ เพราะสินค้าของอะโทมี่ แล้วเธอก็ยังเคยเป็นเซลล์ขายสินค้า การตั้งเป้าน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่อะโทมี่ไม่ได้มีที่หนึ่ง ที่สอง คนอย่างเธออาจจะรู้สึกไม่สนุกก็ได้ ถ้าอยากทำเป็นงานเสริมรายได้ การตั้งเป้าหมายจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครบังคับทั้งสิ้น ตนเองเป็นคนตั้งเป้าหมายและทำตามเป้าหมายของตน อาจเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศ นี่คือชีวิตที่ต้องกำกับด้วยตนเอง เป็นธุรกิจ บริษัทไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ เราต้องตั้งเป้าหมายด้วยตัวเอง น่าจะเป็นสิ่งสำคัญของธุรกิจอะโตมี่ งั้นฉันจะลองพูดเรื่องราวของฉัน ฉันตั้งเป้าไว้ที่เงินเดือนเดือนละ สองล้านวอน ถ้าจะได้รายได้นี้จะต้องได้รับตำแหน่งแรกของอะโตมี่ คือ Sales Master ฉันก็เลยได้ลองใช้สินค้า และพอมั่นใจกับสินค้าตัวไหน ก็เสนอให้กับ สิบ คน เริ่มเขียนรายชื่อก่อน แล้วก็ทำตามเป้าหมายเล็กๆแบบนี้ ทำให้ตัวเองมีความมั่นใจขึ้น และก็ได้เทคนิคในการทำงานมากขึ้นด้วย ถ้าเธออยากจะเพิ่มรายได้ให้มากกว่านี้ ก็แค่ตั้งเป้าหมายที่สูงกว่านี้ และทำตามเป้านั้นก็พอ อยู่ดี กินดี ความรักการเรียนรู้ การทำประโยชน์ ทั้งหมดสี่อย่างนี้รวมกัน เคล็ดลับการเขียนตั้งเป้าหมายในชีวิตด้วย keyword แปด คำ ถ้าเลือก keyword เรียบร้อยแล้วก็จะเลือกจุด keyword ที่ตรงกับปัจจุบัน และเชื่อมจุดเป็นวงกลม และเขียนเนื้อหาของเป้าหมายที่อยากจะบรรลุอย่างละเอียด และอีกอย่างที่สำคัญคือการเขียนเรื่องราวของชีวิต เรื่องราวของชีวิตคืออะไรหรอ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้สามารถเขียนหรือวาดความฝันหรือเป้าหมายของตัวเองได้ ตอนแรกฉันไม่อยากเขียนเลย เป็นผู้ใหญ่โตๆกันหมดแล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงให้เขียน แต่พอมาทำงานก็รู้เลยว่าทำไมถึงต้องเขียน ชีวิตที่เราต้องการ สิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราอยากจะได้ สิ่งที่เราอยากจะแบ่งปัน พอเขียนทั้งหมดแล้วก็อยากจะได้มาจริงๆ สิ่งที่อยากจะทำก็เขียนอย่างละเอียด เป็นเวลาที่ให้ได้คิดแล้วฝันถึงมัน กลายเป็นแรงผลักดันให้ทำธุรกิจอะโตมี่ จะเพิ่มรายได้ของตนเองเท่าไหร่ อยากจะได้ตำแหน่งไหน ไม่เพียงแค่นั้น จะใช้ชีวิตอย่างไรในวันข้างหน้า ให้วาดสิ่งเหล่านี้และคิดถึงสิ่งเหล่านี้ คิดถึงความฝันของตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็มีความสุขทุกเมื่อที่คิดถึงความฝันของตนเอง แล้วลองใช้สินค้าแนะนำให้กับลูกค้าให้ลูกค้ามาเป็นสมาชิก ถ้าตั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้วก็เป็นสมาชิกของอะโตมี่เต็มตัวแล้ว สำหรับเธอที่กำลังทำงานหลักอยู่ ถ้าทำธุรกิจอะโตมี่เป็นงานเสริมจะมีข้อดีอยู่เหมือนกัน ถ้าเริ่มงานตอนแรกไม่ได้มีรายได้หลายล้านวอนทันที ต้องใช้เวลาเพื่อหาลูกค้าและให้ลูกค้าพึงพอใจ ต้องใช้ความอดทนอยู่เสมอ และต้องดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจอย่างสม่ำเสมอ เลยทำให้การเริ่มงานเป็นงานหลัก อาจจะทำให้เหนื่อยและท้อได้ง่าย คนที่มีอาชีพอื่นอยู่แล้ว อะโตมี่ก็สามารถเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้ ฉันก็เลยแนะนำให้ทำอะโตมี่เป็นงานเสริม งานที่ทำอยู่ตอนนี้ สักวันหนึ่งก็ต้องเกษียณ และอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ รวมถึงสถานการณ์โควิด ทำให้เกิดการว่างงานหรือตกงานกันมากขึ้น ชีวิตหลังเกษียณเราจะต้องเป็นคนดูแลตัวเอง คนที่จะคอยดูแลชีวิตบั้นปลายของเราได้นั้น ฉันคิดว่าเป็นอะโตมี่ ถ้าเราสร้างสายงานของเรา เราก็จะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น และมีรายได้ไปตลอดชีวิต อะโทมี่ไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ เวลาธุรกิจยากลำบากก็จะมีผู้ช่วย อะโตมี่มีวัฒนธรรมช่วยเหลือธุรกิจ นั่นก็คือการช่วยเหลือด้วยน้ำใจหนึ่งเดียว ก่อนหน้านี้ก็ทำงานหนักมาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่อะโทมี่ไม่ได้แข่งขันกัน แต่จะช่วยเหลือกัน ฉันคิดว่าจุดนี้เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่แข่งขันกัน แต่ช่วยเหลือกันและกัน แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องความฝันของตัวเอง ตอนแรกๆทำงานเพราะความฝันของตนเอง แต่เวลาผ่านไปไม่รู้ว่าทำไมฉันกำลังทำงานเพื่อความฝันของคนอื่นอยู่ สิ่งที่เราหาประสบการณ์ไม่ได้ในการทำงานออฟฟิศแต่อะโทมี่หาได้ เท่มากๆเลยใช่ไหม ฉันจะเล่ากิจวัตรประจำวันก่อนจะเป็น sales master ให้ฟัง ก่อนอื่นรีบจัดตารางเวลาล่วงหน้าก่อนหนึ่งอาทิตย์ ก่อนที่จะจัดตารางเวลาจะต้องเขียนรายชื่อคนที่จะพบก่อน แล้วดูว่าจะแนะนำสินค้าไหนให้กับใครก่อนจะนัดเวลา จับคู่สินค้ากับคนจัดตารางเวลาพบคนวันละ สามถึงห้า คน ฉันจะตื่นประมาณ เจ็ดโมงเช้า แล้วฉันก็ส่งข้อความในกลุ่มของ partner ส่งตารางเวลาทุกๆวันตามที่ได้จัดตารางเวลาไว้และเริ่มงาน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตรวจเช็คตารางเวลาของตัวเองอีกครั้ง ถึงเราจะนัดหมายกับลูกค้าแล้วก็ตาม แต่ลูกค้าอาจจะมีงานอื่นหรือต้องเลื่อนนัด พอประมาณ เก้าโมงเช้าฉันก็จะตรวจสอบเวลานัดอีกครั้ง ถ้าไม่เช็คบางทีเราอาจจะต้องเสียเวลา ถ้าหากลูกค้าผิดนัดหรือเลื่อนนัด และก่อนที่จะไปเจอลูกค้า ก็ต้องคิดล่วงหน้าเกี่ยวกับสินค้าที่จะนำเสนอ จินตนาการก่อนล่วงหน้า ที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่าคิดถึงลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการสินค้าไหน ต้องบอกข้อมูลอะไร ถ้าเสนอสินค้าที่ลูกค้าต้องการ ยังไงก็ต้องชอบมากกว่าใช่ไหม ก็พบลูกค้าแบบนี้วันละ สามถึงห้า คน แล้วจบวันหนึ่งทำแบบนี้ไปอีก สิบห้า วัน ตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตโรคโควิด พูดตรงๆด้วยวิกฤตโควิดทำให้หลายๆคนตกอยู่ในช่วงลำบาก แต่ว่าฉันเหมือนจะธุรกิจดีขึ้นมากกว่าเดิม พวกเราสัมมนาแบบออฟไลน์ไม่ได้ ตอนแรกก็รู้สึกกังวล แต่เราปรับตัวได้เฉย จริงๆแล้วยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเวลาอีกด้วย ก่อนหน้านี้จะเชิญใครมาสัมมนาก็ยากลำบาก แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเทรนด์มาเป็นแบบออนไลน์ ใช้วิดีโอคอลเพื่อนัดพบลูกค้าได้ และเวลาเชิญใครมาสัมมนาออนไลน์ ลูกค้าต่างก็เข้าถึงมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ช่วงนี้ก็แนะนำการสมัครสมาชิกและให้เข้าร่วมประชุม โดยแนะนำแอปวิดีโอและใช้กลุ่มไลน์ ส่งข้อความรีวิวเกี่ยวกับคลิปด้วยกัน ทำให้เกิดแรงผลักดันไปด้วยกัน มีผลดีไม่แพ้ช่วงออฟไลน์เลย กลุ่มไลน์ของลูกค้า เอส เอ็น เอส YouTube และอื่นๆ เราใช้เหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ฉันมีความมั่นใจมากขึ้น สามารถไปสู่ต่างประเทศได้ด้วย ถึงแม้ฉันกำลังทำงานออฟฟิศหรือเปิดร้านขายของ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ แต่ก็คิดว่าอะโทมี่นั้นจะต้องทำได้แน่นอน โดยเฉพาะคนอย่างเธอที่กำลังเป็นเซลล์อยู่ ยิ่งอยากแนะนำให้กว่าร้อยเท่า ธุรกิจแพลตฟอร์ม ยุคการจำหน่ายแบบออนไลน์ไม่สามารถที่จะหยุดเทรนด์นี้ได้ ทำให้ฉันคิดว่าอยากจะบอกต่อลูกค้านัดพบลูกค้าคนอื่นๆ เป็นสิ่งที่จะต้องทำในการทำงานอะโทมี่ อยากให้เธอได้รู้จักอะโทมี่ให้มากกว่านี้ คิมโกอึน เธอเป็นคนที่ขายเก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าเลิกทำงานก็จบแค่นั้น อย่าไปทำงานที่เวลาและความพยายาม แล้วต้องจบมันลง ทำงานที่สามารถสะสมความสามารถและประสบการณ์ของเธอสิ ถ้าหากได้รู้จักงานแบบนี้แล้ว ก็อยากให้ทำงานด้วยความรับผิดชอบ สินค้าที่ชอบที่สุดของคิมโกอึนก็คือสินค้าโตมี่ Ultra Rich Body Cream ทาดา ปริมาณที่เหมือนกัน และใช้ shea butter เหมือนกัน ของ อะโทมี่ Ultra Rich Body Cream จากผิวที่ขรุขระก็กลายมาเป็นผิวที่นิ่มนวล และมีกลิ่นที่หอมมากๆ เป็นกลิ่นจากมะรุม ทาแล้วได้กลิ่นหอมทั้งวัน รู้สึกดีมากๆ ผู้บริโภคที่เรื่องมากอย่างฉันยังเลือกเชื่อใจแล้วลองใช้ได้เลย บ๊ายบาย